ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้จะพามาทำชุดปิดปากกระเป๋าด้านนอกกันนะคะ ติดดอกนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะจานรองนะคะ กระดุมนะคะ แม่เหล็กดอก ตัวนี้จะเป็นสาย พี วี ซี นะคะทุกคน สาย พี วี ซี จะเป็นสายแบนๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใสนะคะทุกคนสีใสนะคะ ของเราก็จะมีอีกสองสีก็คือจะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ นี่ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นสายแบนๆ สายตัวนี้เรียกว่าสาย พี วี ซี นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นสายกระเป๋าได้นะคะ นี่ไปทำเป็นสายสะพาย สายหิ้ว สายถือ สายสะพายได้เหมือนกันนะคะ จะเอาเป็นสายสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ ตอกหมุดเข้าไปแล้วก็หิ้วแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตัวนี้เราตัดความยาวอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะคะทุกคน นี่ สิบสองเซนติเมตรนะคะ เราตัดอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตร ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ของทางร้านก็จะมีตัวสับหาง นี่ตัวนี้ แต่ว่าทุกคนถ้าจะถามว่ามีไหม มีขายไหมตัวเท่าไหร่บอกเลยว่าไม่มีนะ <laughs> เราไม่ต้องสับก็ได้นะคะ เราจะเอาเป็นแบบแบบนี้นะคะ ที่เราตัดตรงๆไปเลยก็ได้ แต่ว่าใครสั่งกับทางร้าน สั่งเป็นแบบว่าเป็นชุดปิดปากกระเป๋าไปเลยนะคะ เราก็จะสับหางแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ หางเขาก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหนึ่งก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเราก็จะใส่ใส่ดอกดอกไม้ด้านนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่าเราทำแบบไหนกันบ้างนะคะ หรือใครอยากที่จะเอาไปประกอบเองก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน ไปประกอบเองก็ได้นะคะ ก็จะมีสาย พี วี ซี นะคะ เอาหนึ่งเมตรก็ได้ เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ หนึ่งเมตรนะคะ ทุกคน หนึ่งเมตรก็จะได้ประมาณเจ็ดชิ้นนะคะ เราก็จะมาสับหางแบบนี้ ถ้าใครไม่มีตัวสับหางนะคะ ทุกคน ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ตัดตรงเลยก็ได้ แต่ถ้าสั่งเป็นชุดเลยนะคะ เราก็จะมีห้า เราก็จะสับหางโค้งๆแบบนี้ให้สวยๆเลย นี่สับหางเรียบร้อย สับหางเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาเจาะนะคะ อ่ะ เก็บชุดสับหางไป เราก็จะมาเจาะนะคะ ไว้สำหรับใส่ดอกนะคะ เจาะแบบนี้ ฝั่งนี้เราก็จะติดกระดุมนะคะ เราก็จะขยับเข้ามานิดหนึ่ง เจาะใส่เองเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้ชุดปิดปากกระเป๋าด้านนอก ชุดดอกนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ค่ะ หรือใครจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ หรือว่าจะทักเป็น Facebook มาก็ได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนานะคะแต่ว่าทางร้านจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ทุกคนต้องโอนก่อนเท่านั้นนะคะ เพราะทางร้านไม่ได้ลงทะเบียนกับขนส่งไว้นะคะ เลยไม่มีระบบเก็บปลายทางเนาะ นี่เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งมาตัวนี้นะคะ หนึ่งโหลนะคะ สิบสองชิ้นนั่นเอง นี่จากนั้นเราก็จะมาประกอบเลยนะคะ ใส่แม่เหล็กเข้าไป มันจะมีสองด้านนะคะทุกคน ด้านนี้เขาก็จะแบนเรียบเลยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นนูนๆโค้งๆ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ ด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นแบนๆเรียบๆ ด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นนูนๆโค้งๆ เราจะใส่ตัวนี้ค่ะ แม่เหล็ก ใส่เข้าไปด้านที่มันเรียบๆนะคะ เรียบไปเลย มันก็จะโผล่ขึ้นมาด้านที่เป็นนูนๆโค้งๆนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดอกเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่กระดุมเข้าไป แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้จานรองเหล็กของเราเหมือนเดิมนะคะ เราก็เอาฝั่งกระดุมนะคะ ลงไปในหลุมตัวนี้ฟึบ แล้วเราก็ทำการ ย้ำ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ สิบชุดนะคะ อันนี้คือลูกค้าสั่งมาสิบชุด เราเอ้ยสิบสองชุดนะคะ เราก็จะรวม ดอกไปให้เลย รวมสีนะคะ รวมสีไปให้เลย นี่คือวิธีการทำนะคะ หรือว่าใครจะไปทำเองก็ได้ ไปประกอบเองก็ได้นะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยาก ชุดปิดปากกระเป๋านะคะ ดอกไม้นะคะทุกคน ดอกไม้ที่เรา สั่งไปมันก็จะเป็น รูเล็กๆแบบนี้เราสามารถ เจาะเพิ่มขนาดของรูได้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะสอดเนาะ เพราะยังไงเราก็ต้องมี ตัวเจาะอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจะไปประกอบเองนะคะ ตัวเจาะมีอยู่นะคะ ทุกคน ตัวเจาะจานรอง มี สอบถามกันมาได้เลย นี่จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนสามชุด อีกสองชุด อันนี้เราก็เตรียมงานนะคะ ส่งลูกค้า ตัวนี้คือเราจะไม่ได้ประกอบไว้นะคะ ทุกคนคือลูกค้าสั่งมาเจ้าละกี่ชุดกี่ชุดก็จะประกอบไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะประกอบไปทีละเจ้าทีละเจ้าเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะหนึ่งโหลตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาถุงใส่กันนะคะ นี่ หนึ่งชุด อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวนี้นะคะ สิบสองเหมือนกันนะคะหนึ่งโหลสองสี่หกแปดสิบสิบสองนะคะ สิบสองชิ้นอ่ะใส่เข้าไป จากนั้นเราก็จะมีแผ่นรอง สิบสองชิ้นเหมือนกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาอันนี้ออก
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองชิ้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกระดุมนะคะสิบสองชิ้นเหมือนกัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง เราแถมไปชุดหนึ่งนะคะ นี่ เราแถมเผื่อไป หนึ่งชุดนะคะ เราก็ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คาดปากกระเป๋าด้านนอกนะคะ ดอกนะคะ ตัวนี้คือหนึ่งโหลนะคะ หนึ่งโหลสิบสองชุดนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับวิธีการทำชุดปิดปากกระเป๋าด้านนอกนะคะ แบบดอกนั่นเองนะคะ แบบไม่มีดอกก็มีนะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้จะเป็นแบบที่ไม่มีดอกไม่ใส่ดอก ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือแบบไม่มีดอกนะคะ อันนี้คือแบบมีดอก สำหรับใครที่ชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ